อ๋อสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงแบงนะครับผมต่อมา วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีหา The Hunt หรือเหรียญตาในแมปต่างๆนะครับผมและรวดเร็วเข้าใจง่ายที่สุดในโลกเป็นยังไง ไปดูครับทุกคน ก่อนที่จะไปดูนะฮะขอความร่วมมือทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับผม ถ้ากดแล้วไปเริ่มดูกันเลย Let's go เข้ามาดูตรงนี้นะทุกคนนะ และนี่คือเหรียญตานะครับผมหรือการล่าเหรียญนั่นเองของเกม ชื่อเกมว่าอะไรนะเมื่อกี้ Legend of Speed หรือ เกมล่าความเร็วตำนานของความเร็วนะครับทุกคนนะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะสำหรับเหรียญ The Hunt นะครับผมหรือ Map Legend of Speed ต่อไปนะครับผมไปดูขั้นตอนการทำภารกิจกันเลยดีกว่า
20 minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าไปในแมป Legend of Speed เรียบร้อยแล้ว ล่างซ้ายมือนะครับผมจะมีรูปนะฮะ The Hunt ตรงนี้นะคนดูนะ หรือไม่อาจจะไม่มีนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม แต่ของผมมันจะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ หรือแมปอาจจะไม่ดีนะทุกคนนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ภารกิจ The Hunt นะครับ หรือตามล่าเหรียญตานะครับ แมปนี้เขาบอกว่าให้เดินหรือวิ่งครบ 3,900 นะครับผมอาจจะไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำนะครับ หรือเดินเดินอยู่ไม่ถึง 3,900 ก็อาจจะได้เลยนะครับผมถ้าครบแล้วมันจะขึ้นเหรียญตานะครับ ด้านขวาล่างของทุกคนนะครับผมในส่วนนี้พี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วอ่ะคนดูแบบมันตึงเกินก็เลยมาทำคลิปบอกคนดูนะว่ามันง่ายมากๆ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองทำแบบตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับผมเนี่ยเราก็เดินเดินเดินเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเพชรสีฟ้าใช่ไหมครับทุกคนก็เก็บได้นะครับเนี่ยมันก็จะเพิ่มนะเดินไปเรื่อยครับทุกคนก็ลองสังเกตดูนะ มันจะมีอยู่ขวามือนะมันจะบอกนะทุกคนว่าคุณได้เหรียญตาแล้ว นะครับผม มาทีนี้แล้วก็วิ่งวิ่งไปเลยครับคนดู โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จะได้เหรียญ The Hunt นะครับทุกคนหรือเหรียญตานั่นเองนะครับผมถ้าได้แล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย